อะไรกลัวเป็นโมลีเหรอ
ใช่อะโมลิมาทีนี้ผมไม่ผมไม่อยู่เลยนะ
แอบตู้อย่างเดียว
เฮ้ยแอบตู้อะอันตรายกว่าอีกอันตราย
จริงเหรอ
แอบตู้มันมีนกอ่ะ
กว่ายืนอยู่เฉยๆแอบตู้นกขึ้นไวกว่า
พี่ว่าด่านนี้จะเป็น พี่ว่าด่านนี้ด่านจะเป็นด่านอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมผมคิดว่าด่านนี่
โควินฟาร์มมั้ง
ผมคิดว่าด่านแก๊สเฮเว่น
อ่า
ผมว่าโควินฟาร์ม
โควิน อ่ะของของอะไรดีกว่า
ค้างเอ่อคอมค้าง
ว่าของโควินฟาร์มอ่ะมันมีอยู่มันมีอยู่ห้าด่านเนี่ยเหรอ
เออใช่โควินฟาร์มมันเยอะมากเลยฟาร์มข้าวโพดเนี่ย
แล้วก็ลงลงแล่นเนื้อวัวเนื้อหมู
เออใช่มันมีเป็นเนื้อวัวเนื้อหมู
เนี้ย เออ แล้วก็ ไอ้นั่นต้นอ้อย ฟางข้าวอะไรฟางอ้อย
ใช่
นี่คือเล่นในโน้ตบุ๊ก
ใช่ใช่
โอ้ย
เนี่ยมันก็เลยเล่นยาก
เล่นอะไรครับ
จริง มันไม่ค่อยถนัดเท่าคอม
เอามาแล้ว
อ่าออโต้เฮเว่น
Outer Heaven ว่ะไม่มีใครถูกสักคนเลย
โอ้ยเกือบเดาถูกแล้วอ่ะ
เกือบจะถูกแล้วอ่ะ ได้ถูกเชือดแน่วันเนี้ยเกือบจะถูกแล้วอ่ะ
ได้มา
แต่ว่า perk มันดูเล็กๆลงอ่ะ
ใช่
ว่ามันรู้ขยายเล็กลงเหรอ ใช่ผมคิดว่างั้นแหละเอาเดอะเนิร์ดด้วยเหรอ
ใช่เขาบอกแล้วว่าเป็น The Nurse
อ้าวไม่มี
โอ้โหไม่ได้ยินเสียงเกมไง
ไม่มีเวลาคลิกเมาส์ขวานี่หว่า
เดี๋ยวพักก่อน
ได้ครับได้ได้ได้ เดี๋ยวถ้าใครมีคนยืน เอ เอฟ เค ก็ไม่ต้องสงสัยนะปรับไม่อยู่
อ้าวเกมเด้ง
อ้าวเชี่ยอ้าวอ้าวไม่เห็นออกเลยไม่เห็นออกเลย
โห
ไหนอ่ะ
ผมคิดว่าวันนี้ผมไม่เลื่อนเป๊ปซี่หรอกมั้งผมคิดว่านะ
อ๋อออนอ๋อออนไลน์แล้ว
เป็นไรอ่ะเสียงเป็นไรไม่รู้
ลื่นลื่นลื่นเดี๋ยวก็ลื่น
ลื่นลื่นลื่นเดี๋ยวก็ลื่นแหม แป๊บแป๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวก็ลื่นเดี๋ยวก็ลื่น
โอ้ยใครหลุดวะ
อ่าไงหลุดเลย
คุณตังไงเพราะว่าคุณตังเขาปรับไม่แล้วหลุดเลย แต่คุณตัง
ไม่เสียงมันเป็นไรไม่รู้อ่ะ Discord
นี
โอ้ย
่
เออทำไม Discord
ตกใจตกใจ
เดี๋ยวจะลื่นเดี๋ยวจะลื่นแท็กซี่แล้ว
นี่ชอบมีปัญหากับคอมคุณชิบหายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลบโหลดใหม่แป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ่าได้ได้ครับได้ได้ได้
จะลื่นแท็กซี่แล้ว
เขาเอาใครวะเขาเอาเอาเมาส์เกมนี่วะ
ไปไหนอะ
เอาเมาส์ใครเอาไมค์ไมค์ใครช็อตอะ
โอ้เสียงไมค์ใคร
หลุดสักทีเถอะขอร้องเราลื่นสักที
ลื่นแป๊บซี่ ขายไก่เลยไหมล่ะ เค เอฟ ซี อ่ะ
อย่ามาทางนี้
เอาหลุดใครหลุดเนี่ย ฮัลโหล
เฮ้ย
ฮัลโหลใครหลุดจากจาก Discord เนี่ย
สะดุดสะดุดล้ม
นี่ไงเป็นไงล่ะ ปากดีไว้ก่อนนะมึง
สะดุดไปแล้วหนึ่ง เออแขวนให้ด้วยแขวนให้ด้วย
Discord ใครหลุดเนี่ย
โอ้โห
ไม่ต้องช่วยดีไหม
เออใช่ใช่แล้วต้องช่วยก็ดี
<laughs>
หัวหมั่นไส้เลยว่ะเฮ้ย
น้องหัวร้อนเลยอะ
นี่อ่ะนี่การแคมป์ที่ดีที่สุดต้องทำอย่างนี้
นี่ จูบเลยเหรอ
<laughs>
แต่ละคนรักกันจังเลย
นี่แคมป์ที่ดีที่สุด แคมป์ที่ดีที่สุด
โอ้น้องแกล้งพ่อรักนะแกล้งพ่อรักนะ
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาร้อง
มีแต่คนรักอ่ะ
ใช่เลย ทำไมเหมือน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเอง
นี่ไงเดี๋ยวพี่ไปเอง
เอ้
พี่ไปช่วยพี่ไปช่วยแล้วโดนฟัน
ย
พี่ไปซ่อมพี่ไปซ่อม
อีกที <laughs> เป็นไงเฮ้ยแกล้งพ่อรักนะน้อง
เนี่ยมันมันเฝ้าอยู่ไกลๆอ่ะ
จำ
มาก็โดนอยู่ดีอ่ะ
ไม่โดนล็อก
อยู่ไหนอะ
<laughs> เอาดิ้นแล้วเหรอ
เดี๋ยว
มีแต่คนรักคนมีแต่คนรักคนหลง
หัวร้อน <laughs> อย่าหัวร้อนนะเว้ย
หัวร้อนหัวร้อน
เอ้ ย
เดี๋ยวผมเอาน้ำเย็นมาราดก็ได้
ไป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 แทงทีนึง
ดูดิดูดิตำตำด้วยนะตำด้วยนะตำด้วยนะ
โอ้โห สาวช่วยว่ะ วันนี้เขาจะรอดได้ไหม
เฮ้ย
ก็จะรอดไหม
บังทำไมวะ
<laughs> โดนแขวนอีกทีนี้ตายห่าเลย
โอ้บังทำไมอ่ะ บังทำไมอ่ะ
มันมีการบังกันมั่งแหละเพราะว่าคนหนึ่งแท้งคนหนึ่ง
บัง
แครี่อ่ะ
อ้าวหายไปไหนแล้วอีกคนนึง
ไม่ไม่คือมันบังแบบบังแบบบังแบบให้คนอื่นไม่คิดหายตายหาประมาณเนี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่อ้าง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 
มานี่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 เนี่ยหันซ้ายมาหน่อยดิหันซ้ายมาหน่อยหันซ้ายมาหน่อย บอกกับมาดาน่าเนี่ยเออเออไม้อ่ะเออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปก็ได้โห
อ่ะเดินเนื้อแบบพอวางไม้ปั๊บอ๋อ <laughs> เหมือนเดินเนื้อไปเหมือนเดินแห้งตาที่แล้วอ่ะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปแล้วจะวิ่งติดอันนี้ทำไมล่ะครับพี่น้อง
เอ้ยพี่วุ้มพี่วุ้มช่วยผมก็ได้นะไม่ต้องหมั่นไส้ขนาดนั้นก็ได้นะ
ไปไปไป
ได้หมดก่อน
นี่ อย่ามาตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวติด
เฮ้ย เกือบ อ้าวใคร
ติดติดติดลาย
ทำไมมันตื่นดึงอะไรใครตื่นดึงอะไร Discord ได้ปะ
อืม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 
มาแล้วมาแล้ว
อืมอืม
มาแล้วมาแล้ว บักอีกไหมเนี่ยลองดูดิ
ไม่รู้เหมือนกัน
ให้ผมก่อนก็ได้นะ
ผมน่าจะแห้งตายแล้ว <laughs> ลืมนึกถึงเลยน้องรักของพี่
น้องรักเออเหรอ
ใช่
น้องรักเออเหรอ
อือหือ
อื้อหืออื้อหือ
อือหือ อือหืออ้าวฮะ ไม่ต่อแล้วนะ
อื้อหือ
ชัดชัดขอขอขอเสียงเดแฮกหน่อย
อื
เดี๋ยวครับ
ม
อื้อหือ
เดี๋ยวแฮกเหรอแบบอ๋อ เดี๋ยวแฮก พี่พาฮัลโหลมาหรือเปล่าเนี่ย พามาฮัลโหลมาแน่นอนเลยเนี่ย ฮัลโหล
ตาย อ
ฮิวผมีก่อนก็ได้อะ
ตามไปนิดนึง
โอ้โหน้องพี่ก็เอาตัวเองไม่รอดแล้วเนี่ย
ก่อนแห้งตายไป
จะแห้งตายกันหมดไหมเนี่ย
ไม่อะพี่ฮิวผมคนเดียวอ่ะแต่เอ๊ะพี่ฮิวผมคนเดียวแต่ผมไม่ช่วยคนอื่นต่อ
อ๋อแบบอืม
ไม่คราวเนี้ย
หายไปไหนแล้วเนี่ย
เอ้ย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 
เอ้ยวิปเปอร์หายนี่หว่ากลับที่เดิมก่อน
ได้เว้ย เดิมไหนเดิมไหนอ่ะ
เดิมพันเดิมพัน ไป
ปล่อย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 
ครับผม
ไม่หายครับเหมือนจะไม่หาย
ไม่หายเหรอ งั้นบั๊กแล้วแหละ
ใช่
เอ้ยเอ้ยพอง
เชี่ยมากเลยมึงอ่ะ <laughs> อ๋อ ลื่นแป๊บซี่อีกแล้ว อีกคนนี่อย่าลืมตามนะ ไปช่วยอีกคนก่อนไป นั่นไงเป็นไงล่ะ
นั่นไง
อ๋อ
ขอดิ้นก่อนขอดิ้นขอดิ้นหน่อยขอดิ้น
อ่าได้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 
นี่เป็นไงเขาให้สาวดิ้นด้วยว่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมีธุระมีธุระมีธุระ มีธุระต้องทำแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลืมคนนี้
อี มีธุระ
โอ้
ได้ไง
ต้องทำเขาจะแห้งตายกันแล้วพี่
โอ้
อ๋อ
โอ้ธุระธุระมันทำไมมันแปลกๆวะ
โซล่า
ดูคนนี้ดูคนนี้
คนนี้จะตายแล้วนั่นน่ะถ้าแขวนอีกทีนี่ตายหาแน่นอนเลยเออไป
ตัวเกะกะเอาเอาทิ้งไว้ก่อน
ดูแลดูแลตัวเอ้งดีๆนะข้างบนน่ะ
โอ
dying message <laughs> เดี๋ยวจะมี dying message มากวนตีน น้องรักน้องรักได้จากเราไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะส่งแบ็กเมย์
ดีมากรู้สึกดีมากไปแล้ว
ไปแล้ว เขาเรียก dark dark message น้อง
แบ็กเมย์แบ็กเมย์ เนี่ยคนอื่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน
ดูคนอื่น คนอื่นมึงคนอื่นคนอื่นน่ะ
โอ้โห เอา
ขอเลือดเต็ม
อ่า
ไปเลยเหรอขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 
เอาดิเอาดิฮะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาให้ไม่เดินหนีอีก
เอา เปล่าเขาจะหิวไงไง
คนอื่นให้มีคนเดียวค่ะคนเดียว
โอ้โหนะ
ไอ้ข้อข้อหา
เขาสองมาตรฐานน้องน้องก็รู้นี่
เดี๋ยว
อืมเราเราจะไม่หัวร้อน
เราจะไม่หัวร้อนเราจะได้ยิ่งเมสเซจให้เพื่อน
เราจะไม่ร้องไห้ เราต้องอึบเอาไว้อึบ
เออ แบบอ๋อ ก็ก็ไปในห้องน้ำแบบเออเด็ก
วิปเปอร์อยู่นี่นี่เอง
เอาใครวะ
เดเดเด เดเดเดโหคนอื่นให้ชิวๆเลย ทำไมของตรูของตูมติดธุระติดธุระ
กิจธุระเดี๋ยวพี่มีกิจธุระแป๊บหนึ่งนะ
ติดธุระ
เราก็นึกว่าไปเอ่อเอาน้ำเอาน้ำออก
เฮ้ยใครทำพัง
ติดธุระเอาคนไปแขวน
เฮ้ยอะอะอะไรกับการเอาน้ำออกเดี๋ยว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 
เอาน้ำ จะเล่นจะเล่นในนั่นไงพี่จะเล่นเอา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 น้ำเอาน้ำออกแบบเยี่ยว
เอาน้ำออกเอาน้ำออก เออแล้ว เอาน้ำออก
ฉี่อ่ะพี่ชิงชองอ่ะพี่แต่ไม่กล้าพูดไงผู้หญิงอยู่เดี๋ยวเล่นเสื่อมอีก
เฮ้ยใครเอ่ย
โอ้โห
อุ้ยสองคนเลยนี่หว่า
อุตส่าห์จะมาช่วยนั่งย่องอยู่ตั้งนาน ระวังนะครับแม่สวัสดีครับโอ้โหโดน <laughs> เห็น วิ่งครับวิ่งอ่าวิ่งไปเลยครับ
ผู้หญิงอะผู้หญิงเอาโหดๆหน่อยดิเฮ้ย เอาโหดๆเหมือนผมนั่นดิเฮ้ย
วิ่งวนนะสเต็ปวนของเธอนะ
ทำทำไมคนโหดถึงได้ล้มเป็นคนแรกล่ะเนี่ย
<laughs> ก็คนเล็งอ่ะเอาไว้ก่อน <laughs> ผีเล็งไว้ก่อนแล้ว เอาได้
ผีเลงแถมยังติดธุระด้วย
โอ้โหได้
แล้วใครไม่เช็ดพื้นวะไอ้ห่าเอ้ย
<laughs> หัวร้อนแล้วได้ยิงเมสเสจ ได้ยิงเมสเสจหัวร้อน เขาอยู่แถวไหนเนี่ย
เดี๋ยวเขาพูดว่าเอาเบ้าเอาเบ้าเอาเอาเบ้าก่อนเลยนะเอาคนตาเนี่ยเอาเอาเบ้าก่อนเลยนะ
อาเบล อาเบลก่อนอาเบลก่อน
เดี๋ยวลื่นแป๊บซี่ลื่นแป๊บซี่
พี่แล้วพี่มายุ่งอะไรกับผมเนี่ย ฮัลโหล
พอดีว่าคนคนคนเมื่อกี้อยู่ๆเขาก็หายไปไง
อ๋อ
หาไม่เจอเอาหายไปอีกแล้ว
โอ
แต่เขายังอยู่ในใจผมเสมอ
้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะสปินมาแล้วไปแล้วกู
เฮ้ย หืม
ใจเย็นใจเย็น แม่
การเมื่อกี้อะไรนะอะไรนะได้ยิน
เออเล่นมุกเสี่ยวไปครับแบบอยู่ในใจเสมอครับอยู่ในใจเสมอ
โอ้โหทำไมมันแบบเล่นแบบ เล่นเหมือนแกล้งคนน่ะเอาง่ายๆนะ
<laughs> แกล้งคน
เล่นเหมือนฟันฟันมั่วๆ
โอ้ยทำไมมันแก้ไม่ได้ในเกม
เออทำไมเสียงไมค์คุณอีกแล้วเหรอเดี๋ยวผมตั้งค่าให้
Heart the dead Heart the dead ต้องทำตามผม
stream ไหม stream ไหม
อย่าหัวร้อนอย่าร้องไห้
อย่าเสียใจอย่าเสียใจเออเอาไว้
เราต้องอึบ อึบเอาไว้
ได้ยิงเมสเสจ
เดี๋ยวเดี๋ยวตา เดี๋ยวตาหน้าเราก็ได้แค้ได้แรงได้ล้างแค้นเองแหละ
อ๋อเดี๋ยวให้อาบ๊อบเป็นมั่งนะครับเดี๋ยวอ่ะ มันเอาใครก่อนวะเดี๋ยว
เออ
<laughs> ต้องหาคนลื่นก่อน มันกำลังคิดอยู่เอ๊ะจะเอาพี่พี่บูมหรือว่าจะเอาพี่โซล่าดีวะ หรือไม่ก็เอา
อืม มันเล็งพี่ไว้อยู่แล้ว
กุ๊กก่อน
มันเล็งพี่ไว้อยู่แล้ว
น่าจะเดี๋ยวมันเอาไมเคิลมาทีนี่ตายหากันหมดทีมเลย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวหนูช่วย
<laughs> เดี๋ยวหนูช่วย
เป็นช่วยเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูตาแล้ว
โอ้ยเชี่ยมากเลยพี่อ่ะ <laughs> ไม่บอกกันสักคำว่าเจอแล้ว
เจอแล้ว เจอแล้วน้องนะ
เจอแล้วเขาก็หายแล้ว
ครับผม
หายไปไหนเนี่ยวิปเปอร์ก็หายโหวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
พี่บูเขาแฮกอ่ะพี่บูเขาแฮกแบบแฮกเห็นโอล่าออร่าทุกคนเลยออร่าตัวไอโวก็เห็นออร่า
ใจเย็นนะพี่พี่ไม่ได้
ออร่าฆาตกรก็เห็นเนี่ย
พี่โกงอย่างนั้นนี่ยิงพี่เลยดีกว่า
<laughs>
จะใส่ร้ายอย่างนั้น
เย
อุ้ย้
พี่บูโดน้แล้ว
โอ อยู่ๆ โผล่มาจากไหนงงดิงงดิ
เอามาด้านนี้ทำไม
เอ้าอยู่ด้านนี้
หายไปไหนวะ
เอาเอาแล้วอยู่ด้านนี้เอาตกลงอยู่ด้านไหนกันแท้เนี่ย
เอ้ยพี่พี่พี่บุ๋มพาพาตีนพาตีนไปหาเพื่อนเลย
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ไปหาคุณกุ๊กเหรอ
ไม่พาตีนไปหาคุณกล้วยอ่ะ
คุณ คุณกล้วยคุณกุ๊ก เดี๋ยวพูดดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวพอเขาเป็นมานี่เล็งน้องไว้ก่อนเลยพาโมลิมาคุณกุ๊กจำได้ไหมตอนเราเราเล่นกันอ่ะคุณกุ๊กบอกไม่พามาโมลิอ่ะแต่ไม่แล้วผมบอกว่าลองฟันลองลองฟันสองทีนะ
ฮาโมริ
จะให้อุ้มแม่งฆ่าเฉยๆเลยพาโมริมา เฮ้ย โอ้โหพาโลพาพาโลมาเหรอนี่
เฮ้ยพลาดพลาด
อ้าวฆาตกรหาย
Hello it's me
งงงงงง อยู่ๆฆาตกรก็หาย
ฆาตกรมาเลือกคนนี้แทน
พอดีว่ามันเจอเหยื่อโอช้าอยู่เขาเขาฮิวอยู่
ใช่พี่พาฮัลโหลมาเหรอ
เออ
อ๋อ ฮัลโหลพี่นี่
ผมผมเชื่อเลยว่าเขาเนี่ยผมไม่บักแน่นอน เฮ้ยมีการหลอกคนด้วยพี่บูมอ่ะพี่บูมหลอกคนเป็นได้เหรอ
ให้ใครซ่อมพัง
โอ้โหพี่ไม่เคยหลอกใคร มันเป็นแค่บั๊ก
มันเป็นแค่บั๊ก
บั๊กบั๊กหลอก <laughs> เชี่ยอยากจะเล่นอีกนะกูจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย
นี่คือตัวเองวันนี้เฮ้ย มันมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เอาไม่ข้ามมาเหรอ
เอ้าแล้วบอกเอาโหบอกเราก็ทำตามว่าทำไมไม่ข้ามมาเหรอเราก็นึกว่าอยู่ด้านหลังเรา
ไม่ข้ามมาไม่ข้ามมาไม่ข้ามมา
เอ้าแล้วเอ้าแล้วไปเลยไปไปเลยไปเลยครับ
ไม่ข้ามมาเหรอ
ไปเลยมังกรฟ้า
ทำไมไม่แขวนมั่งอ่ะ
แมวเดี๋ยวคนหนึงลงหลุม
เขายัง
โอ้โห
ไม่แขวนมั้งอ่ะ
อ๋อเขาไม่อยากเขาไม่อยากให้คุณเขาไม่อยากให้ตกหลุม
<laughs> มันอันตรายไงลงหลุม
อ๋อตกหลุม
เดี๋ยวเผื่อพลาดไง
อ๋อแบบไปเจอน้ำลงหลุมปั๊บเจอน้ำข้างล่างเหี้ยแทงแทงตายเลย
บาดเจ็บขึ้นมา
<laughs> เอ้ยแต่แต่พี่สังเกตไหมถ้าหลุมหลุมมันเกิดขึ้นแบบหลุมแบบเกิดเกิดกลางดินอย่างเงี้ยถ้ามันเข้าเข้าไปข้างในมันจะเป็นยังไงวะ
เออน่าจะน่า
คงจะโดนผมละมั้ง
คือถ้าเราออกจากทางออกอ่ะเราจะรู้ว่าเราวิ่งอยู่ในทุ่งข้าวสาลี เป็นที่โล่งแจ้งและมีทุ่งข้าวสาลี แต่พอเราลงท่อปั๊บแม่งท่อดำมืดชิบหายไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่ข้างใน
เราจะวิ่ง แล้วก็อยู่ดีภาพก็ตัดมาเป็นอยู่ตรงกลาง
เอ่อทุ่งข้าวสาลี
กองไฟ
ไม่ก็อยู่ทุ่งข้าวสาลีนะวิ่งออกท่ออ่ะ
ตรงกลางกองไฟ พวกเข้าสาลีแล้วก็อยู่ดีๆก็ภาพมันก็ตัดมากองไฟเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่
จุจุอย่าบอกใครอย่าบอกใคร
อย่าบอกใคร ไปเลยพี่ ไปเลยคุณกุ๊กไปเลยมังกรฟ้า
ไปเลยกล้วย
ไปเลยกุ้ย ยังจะเรียกเขาอย่างนั้นอีกเหรอ
ตาหน้าผมขอเป็น killer นะ
<laughs> เล็งไอ้คนชื่อโซล่าไว้ก่อนเลยเนี่ย คุณฮาร์ด
เอาผม
คุณฮาร์ดเงียบจังเลยคุณฮาร์ด
เฮ้ยท่อเอ้ยตายเลยตายเลยไม่ต้องช่วยละ
พี่เขาเนี่ยอย่าตายนะ เขาแน่ตายเพราะว่าอีกคนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะที่เขาเป็นผู้หญิงอ่ะ
บอกใคร ครับอยู่ท่อ
อืม
อ่าอยู่ท่อแล้ว
โอเค
โอ้
มาเลยไอ้นี่มันไม่มันไม่เอาผมก่อนหรอก <laughs> มันหาผู้หญิงก่อน
อยู่ท่อใกล้ๆบ้านใหญ่อ่ะอยู่อีกฝั่งหนึ่งบ้านใหญ่เลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยเราเพื่อนกันนะ
เราเฮ้ยเราเพื่อนกันนะ <laughs> เรียก
เพื่อนเพื่อนกันเลยเหรอ
เริ่มเรียกความเป็นเพื่อนแล้วเริ่มอ่อยแล้วเริ่มอ่อยแล้ว
เพื่อนกันเลยเหรอ
อ่อยอ่อยเริ่มอ่อยแล้ว
เพื่อนกันเลยเหรอ
สายอ่อย
โอ้ยหัวร้อน
เพื่อนกันทำไมต้องบังกันด้วยล่ะ
พี่เนี่ยเนี่ยผมมาตะขอแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตะขอบนเนินเนี่ย
หัวร้อน
อ้าวจองแล้วเหรอ
ไม่ได้บางค่ะเล็กแท้ง
รอบ รอบแรงรอบรอบแรงรอบรอบแรกนะพี่
รอบแรง <laughs> รอบแรง
รอบแรงมันรอบแรงเลยนะน้องนะ
สุดยอดทางข้าว
สุดยอดทางพลาว
มันสุดยอดทางความจริงๆเลยนะเนี่ย
อ้าวคุณฮาร์ด คุณฮาร์ดเงียบอยู่นานนี่คุณฮาร์ดไม่พูดอะไรกับผมเลยเหรอ
หัวร้อนหัวร้อน
เอ้ยเอ้ยพี่ครับเนี่ยมันมันมันกำลังวิ่งมาตรง
อ๋อ
เฮ้ย
หัวร้อน
เฮ้ย
อ้าตรงไหนล่ะตรงไหนเนาะตรงไหนวะตรงไหนเนาะตรงไหน
อยู่ท่อ รอท่อแล้วจังหวะนี้
ไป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 
อ้าวเราไปรีโคไปแล้ว
รู้สึกว่าอยากไปทีมมากเลย
เอาแล้วรีโครีบโคไว้แล้วรีโคไว้เต็มด้วย
เออทำไมไม่
ไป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 
พี่ภูแบบพี่ภูมิอย่าหนีเลยอ่ะพี่ภูมิก็นี่ใหม่หรอก พี่ภูมิก็พื้นลื่นใหม่หรอก
เฮ้ยเดี๋ยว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 เลยเลย
นี่ไงเป็นไงพี่
หายไปไหนแล้ววะ
อยู่กรุงเทพจู่ๆไปเลยเลยภาคเหนือเลยเลยเป็นไง
เลยเลยเมื่อกี้เห็นใครไม่รู้
เงียบกิ๊บเลยมุกอ่ะ
เอาหายไปไหนเนี่ย
เขาซีเรียสกันอยู่ไง
ใช่ซีเรียสมากเลย
ใช่
หัวร้อนแล้วนะหัวร้อน
คุณตังเข้าเกมไม่ยังเอาคุณตังเข้าเกมแล้ว
เอ้ยฟันฟันผู้หญิงสักทีเถอะ
อ้าว
โอ้โดนฟันแล้วเนี่ย ฟันแล้วอย่าทิ้งนะ
ฟันฟันฟันแล้วอย่าทิ้ง
เออ
<laughs> ฟันแล้วอย่าทิ้ง <laughs>
เล่นมุกอะไรของกูนี่
อ้ายฟันไม่โดน
อ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพลาดเลย
หายไปไหนเนี่ยโอ้ วิ่งเลย
ฟันแล้วอย่าทิ้งฟันแล้วอย่าทิ้งเลย
โอ้ยหัวร้อน หัวร้อน
ทำไมอ่ะอากาศ
เอ้ยผมได้ข่าวว่า
อากาศร้อนมาก
อากาศร้อน
ฮาร์ดเดย์เป็นเด็กแว่นอ่ะเขาฉลาดไม่ใช่เหรอ heart the dead มันเด็กแว่น
ไม่คนใส่แว่นไม่ได้เป็นตลอดนะ เอา
อุ้ยหิวเสร็จพอดีอีก
ปัน
นี่ไง
ปันสายควัน
ไป stream ได้ไหม อยากไป stream
เอาหายเลยหายไปไหนแล้วเนี่ย
ส stream คุณเสียงไมค์คุณจะเบาอ่ะ
ใช่มันจะเบาแบบ
เดี๋ยวปรับให้ปรับให้
เอาได้ครับได้ได้ได้
เดี๋ยวปรับให้เดี๋ยวปรับให้
เดี๋ยวหลังจากหลังจากเกมนี้หลังจากเกมนี้นะครับ
ไม่แต่ stream อะมันมันจะชอบหลุดอะ stream อะ
เออใช่จู่ๆมันมิ้ว
อ้า
มันมิ้วมันบิ้ว
เอ้ยพี่รอท่อเลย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 
อ่า
เฮ้
น้องเชื่อพี่ไหมเขาเขาไม่เขาไม่เอาเนี่ย
รอท่อไปเลย รอท่อเลย
เขาไม่วาง
แห้งตายอ่ะ
แห้งตายเหรอ
รอแห้งตายเลย โอ้โหยังไม่ช่วยอีกเหรอ
ท่ออยู่ไหนวะยังหาไม่เจอเลย
มันมันตอนเนี้
เนี่ยตาไม่ดีไง
เหมือนว่ามีใครพูดแล้ว
ยตอนเนี้ยช่วยอยู่อะ
เฮ้ย
เสียงเกมจะหายอ่ะ มีใครพูดแล้วเสียงเกมจะหาย
เอ้าแล้วจะล้มทำไมเนี่ย
อยู่ๆก็ล้ม
เออ
พื้น
เงิบ
สะดุดสะดุด
ลื่น
มันเหมือกมันเหมือกพื้นมันเหมือกน้อง น้องบ้าวพื้นมันเหมือก
มันสุดยอดทางพาวจริงๆเลยนะน้อง
น้องน้องใจเย็นนะน้องนะ ใจเย็นนะน้องนะ นั่นไงโดนไปดอกนึงลาวน้อง
เอ้ยแขวนสองเลยแขวนสองเลยแขวนสองเลย
ไอ้แย่เม็ดแย่เม็ด แย่เม็ดแล้วน้อง
แย่เป็นอะไรล่ะ
แย่เม็ดแล้วน้อง มันอยู่ไหนวะ นี่มันอยู่ไหนวะ
โอ้ยติดต้นไม้
เอ้ย
เกือบไปเกือบไปเกือบไปแล้วแกตายโห้งแล้วกู
เอ้ยพี่พี่
เฮ้ยว่าอุ้มหน่อย
พี่เคยย่อเพชรเหรอย่อเพชรอะ
มาอุ้มหน่อย
ไหนคนวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย
ทำปัญหาไม่เจอเลย ทำไมที
ไม่เจอจริง
ไม่ทำไมที่ทีผมเล่นนะผมวิ่งไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้ว
ๆไม่เจอไม่เจอคนวิ่งเมื่อกี้หายไปเลย
เอ้ยกำลังจะแห้งตายแล้วอะ
จะแห้งตายโอ้โหน่าสงสารยัง
เออสงสารนะ
น่าสงสารน่าสงสารเดี๋ยวคนนี้เขายังไม่โดนแขวนต้องยื้อเวลาไว้ซื้อเวลาไว้เยอะๆซื้อเวลาไว้เยอะๆ
เราท่อไปเลย เราท่อไปเลย โอ้โห
อ่ะผมผมให้ผมให้คุณฮาร์ดคุณฮาร์ดเขานั่นแล้วนะ
ลองดิ้นกันลองดิ้น
ดิ้นหลุดนี่ผมเงิบนะพี่เรามากับดวงนะ พี่หลุดมาสามสี่ตาตอนที่ผมเล่นอ่ะ กับพี่อ่ะไอ้กับคุณกุ๊กอ่ะกับพี่อีกแล้วชอบเรียกใครเป็นพี่ตลอดเลย
เฮ้ยหลุดเฮ้ยหลุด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 ไม่หลุด เฮ้ยหลุดไม่เฮ้ยเออไม่หลุดว่ะ
แล้วท่อมันอยู่ไหนเนี่ย
ตายแล้ว
อยู่หลังบ้านบ้านบ้าน
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
จุดแมปจุดแมป
นั่นนั่นแหละเดินเดินไปทางนั้นใช่ไหมนั่นแหละแล้วก็จะเห็นแบบเป็นเป็นเป็นตัวแบบเดิร์ดอ่ะนั่นแหละที่เป็นแบบพยาบาลพยาบาลเดินมานั่นแหละไปหาเขาเขาจะพาไปลงท่อ
ไหนวะ เชี่ยมากเลย
โอเค
นั่นแหละ
มึงอะ ไหนวะเออนี่ได้ยินเสียงตึกตักตึกตักแล้วแถวนี้แหละแถวนี้แหละ
พี่ต้องฮิวตัวเองก่อน
เดินมาเลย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 
น่าอยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ต้องตรงไปอ่ะ
เดินมาเลยเดินมาเลย
ข้างหลังล้ออ่ะพี่ดูแลข้างหลังล้อแบบพี่มันเป็นพวงพวงอ่ะนั่นแหละเดินมาข้างหลังนะคุณจะเจอสิ่งลี้ลับเลยอะ
สิ่งลี้ลับเชี่ยมากเลยมึงไงล่อเพื่อนมาตายนี่วะ
เดินมาเลยเดินมาเลย
ดูกัน
อ้าวอยู่ใกล้ด้วยนี่นาไม่เดินมาเหรอ
พี่ อึดอึดใจเดียวพี่อึดใจเดียววิ่งมาวิ่งแบบสเบิร์มาทีเดียวเอ้ย
ปั่นไฟต่อดีกว่าสองเครื่องเอง
ไม่รอดหรอกวิ่งอย่างเงี้ย ไม่รอดหรอกวิ่งอย่างเงี้ย เฮ้ยรอดว่ะเฮ้ย
เฮ้ยไปไหนเห็นรอยเท้านะ
มันต้องมีการล่อมั้งเลย มันเป็นการดักทางมั้งเลย
ก็บลิงก์ได้เดี๋ยวเรื่องของมันเนี่ย
<laughs>
ก็อยู่ไหนวะ
พูด พูดพูดพูดเหมือนพี่ภูมิเล่นเก่งเลยอะ
เออ กูเล่นไม่เป็นแต่กูเล่นเป็น
ฮิวก่อน
ไม่มาหน่อยเหรอ ไม่มาให้เห็นหน้าหน่อยเหรอ
ฮิวก่อนไหมฮิวก่อนไหม
เออ เขาอุตส่าห์รอพี่ตั้งนาน
เขาพาโลมาสิพี่ นี่แหละ
เอ้ยบิงบิง
ใช่เขาพาโลมา
เดี๋ยวก็จบแล้วสเต็ปตู้นี่สเต็ปตู้เอ้ยเอ้ยทันทันเว้ย
ทันไหมล่ะ
อ่า
เอ้ยทัน เอ้ยเหี้ยไม่ทันแล้ว <laughs> ลังเลชิบหายเลย
เออ อีกอึดใจเดียวเลยพี่ขอร้อง นั่นแหละเขากำลังมาแล้ว <laughs> มันมาแบบงงอารมณ์
เอ้า
<laughs>
เออ <laughs> ทำไมมันร้องอย่างนั้นวะ อีดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสาหาย
เอ้าเสาหายไปไหนล่ะพี่
อ๋ออยู่เบสเมนต์นี่หว่า
ไม่
อืม basement เลย
ไม่มีใครรอด
คนเนี้ยต้อง basement เลย
โอ้โห เชี่ยมากเลย